เปิดไมค์ในอีปอบ เออ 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 หาสัญญาณ หาสัญญาณ
ฮัลโหล ฮัลโหล
เออ ดังแล้ว
ดังแล้วเนาะยาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องทางบ้านเนาะ มีคนมาอยากเบิ่งเฮาดิ
ฮะ
มีคนมาอยากเห็นเฮา
ผู้ใดว่า
จักคิดว่าเหรอ
นั่น หวังว่า
แม่นกูฝันบ่ เขาว่าอยากพ้อตุ๊บตั๊บบิ๊กกี้นั่น อย่างน้อยก็มีคนอยากเห็นเฮาอยู่เด้
มันคือใส่ชุดคือคนรับใช้แท้ยาย คือบ่ใส่ชุดงามๆ นี่
มึงก็บ่ว่าพจมานพจหยังแน่เนาะ
บ่ ช่วงนี้เห็นบ่เป็นช่วงคอนเสิร์ตยิ่งใหญ่อลังการ
เด้
มีฮอดแขกรับเชิญ
เอา มีอีกอยู่ติ
มีหลาย
แสดงว่าบ่ได้มีอยู่ในโปสเตอร์
แขกรับเชิญในตำนาน
ผู้ใด
อยู่ในแผ่นพุ้น
แผ่นหยัง แผ่นนั่นไปติดท้ายงัวน่ะติ
แผ่นซีดีนี่ล่ะ
โอ้ แผ่นซีดี
รุ่นตำนาน
อุ้ย ต้องเป็นนั่นแน่นอนเลย
ไผ
พุ่มพวง
พุ่มพวงมาแต่แม่มึงใส่
เอาตำนานเนาะ
ไม่ไงนก
นก ลูกนกสุภาพรน่ะ
โอ้ย นกน้อย
นกน้อย ว้าย กูเป็นเอฟซีแล้ว
แต่ว่ามื้อนี้บ่น้อย ใหญ่ๆ
ติ เซอร์ไพรส์แล้ว
กูเบิ่งแล้วเต็มอะยะ
ติ
สุดเกียบแตก
เอาประกาศเปิดตัวอย่างเป็นอลังการ
แบบอลังการยิ่งใหญ่ เออ เว้าเป็นพ่อใหญ่
เออ เออ แบบพ่อใหญ่หลอดเนาะ
เออ เออ เอาดนตรีระทึกระทึกใจ สิเปิดโต เดี๋ยวข้อยจะเป็นแอคโคให้
เออ เออ ขอเวลา 5 นาทีเคลียร์พื้นที่หน่อย
หน่อยหน่อยหน่อย
เราจะปล่อยหัวหน้าวงลงสนาม
น้ำ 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 น้ำ
รีบจัดแถวเป็นแนวตรงโค้งงามๆ
งาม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 
ใครก็ตามอย่าขัดขืนตื่นตกใจ เอ้ย
เอา ว่าอีห่ามึงเอ้ย
เป็นหยัง
จะได้จังสิวางสั่น
เป็นหยัง
ปล่อยหัวหน้าก็ต้องเฮ็ดยิ่งใหญ่อลังการ
อลังการไปเลยติ
มึงสิมาเอ่ยใจบ่แม่นทองก่อน เฮ้ย เอาไหมอาจารย์ เอาไหม
เอาระทึกใจเนี่ย ณ เวลาต่อจากนี้ไป
ไป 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 ไป
บริษัทเอสโคยไปเวอร์
เวอร์ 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 เวอร์
ร่วมกับยาลดไข้ทิฟฟี่แผงสีเขียว กินแผงเดียวเขียวทั้งตัว
เออ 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 เออ
และขนมกะหรี่ปั๊บตาปุ๊กแดกปุ๊บกะหรี่ปั๊บ
ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ
พบกับผู้นำทีมงาน
งาน งาน งาน
คุณแม่นกน้อย อุไรพร
สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกๆ คนเนาะค่ะเนาะ แม่รักหนูนะ เหนื่อยเหลือเกิน เดินทางมา 3,100 กว่าโล
รับไปรับภูเก็ต
มาจากภูเก็ตต่อด้วยเชียงใหม่
รับข่าวประเทศ
แม่รักหนูนะ
หนูก็รักแม่ค่ะ
ป้อนเหยื่อหยอกเย้ายั่วกันโอ้ ตัวฉันยิงตรมคมคืน พอบินเจือยเจียวเสียงหวาน ทุกคืนวันเจ้าคงจะชื่นแต่คอยกับเงาทุกคืนอยากจะชื่นดังนกน้อยจัง โอ้นกน้อย ฝากคำคอยไปหาเขาบ้าง เขาจะรักหรือว่าจะชัง จงกลับมาให้ความหวังอย่าด่วนชังคอยขอฝากคำ
อันนั่งเนี่ยว่าเป็นอย่างนี้ เป็นเก้า สวดๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
นกจ๋าไปแม่นกไม่อีหลี
แม่นกค่ะ
เสียงคือค่ะ
นกขุมน้อย ท่านผู้ชมคะท่านผู้ชมคะ แม่อยากจะบอกว่า วันนี้เป็นวัน เป็นวันเกิดพระเอกแบม
ค่ะ
แม่ก็เลยแบบว่าเจียดชิวมากปกติแม่มีคิว3 เดือนนะลูก
ปาด3 เดือนว่างติคะ
3 เดือนว่าง เอาอีแหลม
อ๋อข่อยเป็นอีแหลม
เป็นแหลมติ
แหลม
เอากูเป็นหยัง
อียง
โอ้ย ข่อยได้เป็นไม่ไงย่องตี
ยงขนตามึงคือแปลกแถมมือนี่ยง
จากตกมาศาสตร์นี่กูแล้วก็คือเก่าเอา ย่องมาจิเถ่าแห้ง
กูเป็นแหลมดอกจะพ่อยาก
อีแหลม
ไม่คือหอดถุงมือ
ว่องแม่นั่นบ่มีความหมายบ่ลูกเป็นหยังลูกคือไปสาวใหญ่เพชรบ้านพง
เพชรบานแพง
ฮะ
เพชรบานแพง
อะไรของเพิ่น
เอ้ยบ่ได้มันติดลิขสิทธิ์ติดลิขสิทธิ์บ่ได้บ่ได้ <laughs> เมื่อนี้เนาะค่ะ แม่ก็ได้โอกาสรับโอกาสมา งานวันฉลองครบรอบ
ฉลองเลยบ่
ครบรอบวันเกิดครบรอบวันเกิดเวียนบรรจบมาครบรอบนะคะแม่น่ะตั้งใจมากเลยเมื่อนี้เพื่อลูกชายเนาะค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องค่ะหากที่สุดเลยลูกแบมเนาะค่ะแบมธนวัฒน์เนาะค่ะพี่น้องจาก หมอลำปฐมบันเทิงศิลป์เนาะค่ะ
ฮะ
ฮะ
คือว่าอยู่น้ำคือว่าอยู่น้ำวิหกเสียงวิหก
แม่ลืมข้าวค่ะพอดี
แม่ลืมบอย
แม่ลืมแม่ลืมค่ะ
แม่ต้องกินแบนด้วยค่ะ
จากเสียงวิหกอีแหลมอีโยงคือกัดกูคักแท้กูเป็นหัวหน้าผู้นำทีมงานได้แหลมโยง
อุ้ยตกมาปีนี้แม่มันอาเค็งคักแท้
แม่โพดโบท็อก
นั่นเอาว่าตัว เริ่มยิ้มบ่ออกแล้วนี่นั่น
บ่คือแม่ยายนกปานใดดอก คืออาภาพรนี่ล่ะ
ทุกเมื่อนบ่ มาสิก๊อปเปิดขึ้นแม่ยายนก
เออ
บัดใดคือเชฟบะ บะ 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 อันนั้น เห็นบ่ ค่ะ บ่ให้เสียเวลาเนาะ แหลมยงเนาะ
ค่ะ
ไป เฮาไปแบบกอดหมอนข้างศิลปินเฮาอีกมากมายเนาะค่ะ
ม่วนๆ เลยค่ะ